สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมสะท้อนชีวิต คนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกัน เห็นบ่ แต่ก่อนราคาควายราคางัวสูง เดี๋ยวนี้ ตกต่ำอีหลี เรียกได้ว่า พวกที่เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงหยังอัดหัวอาหารนี่ จ่มกันทุกคน บ่ว่าแต่หัวอาหารแล้วเฟืองก็ เฟืองอัด ยังราคาสูง เปรียบเทียบกับ ซื้อมาให้ สัตว์เลี้ยงกินนี่ เบิ่งแล้วก็บ่คุ้ม ราคา ตกต่ำซะเหลือเกินท่านผู้ชมเอ้ย น่าเห็นใจ ราคาควายโตควายอันนี้ ก็ต่ำแต่ว่าราคา ตามท้องตลาดมันยัง สูงอยู่ ก็น่าแปลกอยู่ เพราะอะไร เกิดอิหยังขึ้น คือบ่เกินกันแท้ว่าซั่นของข้าวของอย่างอื่นขึ้นเอาขึ้นเอา ซื้อนั่นซื้อนี่ก็แพง ส่วนที่จะมาเป็น รายดอกรายได้ของประชาชนเฮาก็ ถือว่าต่ำแฮงผู้ชมเอ้ย เซียนหลิมก็ บ่จักสิว่าคือกัน ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันสำหรับใครที่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่ เซียนหลิมก็หนึ่งในหั้นล่ะผู้ชมเอ้ย ตอนเป็นราคาก็ บ่ได้ขาย งัวก็ได้ บางคนก็ซื้อหัวอาหารให้กิน เลี้ยงซะ อิ่มมีพี่มัน ยอมอดก็เพื่อวัว แต่ผลสุดท้าย เมื่อราคามันลง ก็ขาดทุนท่านผู้ชมเอ้ย แต่ถึงข้าวมันจำเป็น ต้องขายก็ต้องขายท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละชีวิตชาวนา หวังจะพึ่ง ก็จักจะพึ่งได้ซ้ำใด คลิปนี้เป็นคลิปสะท้อนเด้อท่านผู้ชม สะท้อนเสียงให้ กลุ่มคนเลี้ยงควายได้รับรู้ ให้คนดูได้รับฟัง ว่าเป็นจังได ไปกันต่อท่านผู้ชมนี่ มีคลิปหนึ่งที่เซียนหลิมเคยถ่ายไว้ ทำคลอดกลางทุ่งนา ยอดวิวทะลุ สูง 3,300 เนี่ย อัปเดตท่านผู้ชม นี่ดิ นี่ดิ ผ่านมาประมาณ 1 เดือนท่านผู้ชม ควายน้อยที่เซียนหลิมถ่ายคลิป เป็นไง น่ารักบ่ น่ารักซะเหลือเกินใช่ไหมล่ะ ท่านผู้ชมดูนะ เห็นบ่ นั่นเป็นตัวก่อนที่ออก จะมีตัวหนึ่งออกประมาณ ออกก่อนเดือนหนึ่งเลย ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ตามมาประมาณเกือบเดือนหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่เซียนหลิมถ่ายคลิป แล้วก็ทำคลอด นาทีชีวิต เนี่ย 1 เดือนเนี่ย เธอ เพศผู้ ท่านผู้ชมดูนะ เป็นยังไง เบิ่งเอา เซียนหลิมนำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปสวยๆ งามๆ ท้องไร่ท้องนา บรรยากาศยามแลง ท่ามกลางสายลม นำมาฝากท่านผู้ชม พร้อมคำบ่นเล็กๆ น้อยๆ จากชาวเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ให้ได้รับชมรับฟังกัน เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม โอเค ชม กลับมาดูงัวงามของเซียนหลิมอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมเอ้ย ขอบ่นเนี่ย เลี้ยงงัว เลี้ยงวัวมาก็หลายปีแล้วเด้อ ราคากับงัวก็บ่เป็นที่น่าพอใจ ต่ำซะเหลือเกิน วัวควาย เลี้ยงแต่กี้ก็ว่าต่ำล่ะ ปีนี้มาแฮงตกลงคัก โอ้ย ตาย ชาวเลี้ยงวัวก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว ขายก็บ่พอสิได้ ยามฝนมาก็หาหญ้ามากินจนเจ้าของสิโซ่กว่างัวละ ราคาก็หวังว่าถ้าราคาดี บ่เป็นท่าท่านผู้ชม ชาวเลี้ยงควายเลี้ยงงัว จ่อยกันตามๆ กัน บางคำว่าน ข้างบ้านเพิ่นขายไปแม่หนึ่ง ราคา 14,000 ท่านผู้ชมเอ้ย ตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีก นี่ เบิ่งเอา ใหญ่กว่านี้ ราคา 14,000 ของเซียนหลิมสิพอหมื่นบ่น้อนี่ <laughs> โอ้ย ฟังแล้วก็น่าเห็นใจเด้อท่านผู้ชม แต่ก่อนก็ด่าลุงตู่ เดี๋ยวนี้จะด่าใครน้อ หาใครด่าไม่เจอแล้ว จะด่าเซียนหลิมก็แล้วกันเด้อ <laughs> เอามาเว้าซะหน่อย บ่เป็นท่า ควายงัว ขี้ร้ายหลาย ราคาร่วงเป็นดอกหญ้าเลย ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เพ้อ เพ้อกับเซียนหลิมเท่านั้นแหละ นี่ก็งัวอีกตัวหนึ่ง เลี้ยงไว้ซะก่อน เดี๋ยวราคาขึ้น จั่งว่ากัน ท่านผู้ชม ฝากเป็นกำลังใจเซียนหลิมเนี่ย นี่เลี้ยงงัวไว้ โอเค ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เจอกันต่อ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่